ไม่จะเอาได้ที่ตัว
ปลาหมอหรือปลาเข็งปลาเข็งพี่น้องโอ้เลยตัวช่วยกันนะ
เดี๋ยวจับไอ้นี่ให้ได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปตรงนี้
ปลาหม้อตัวช่วยพี่
ไปแล้ว มาปั๊ม
ตัวสวยงามเลย
เงือกลุย
อยู่หรือเปล่ากี่ดุ
เนอะ
สามสิบฮะเอาเอาเอาเลยเอาเลย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใต้ตำ
วิทเลยวิทเลย
เอาหน้าตายแล้วนี่
บอกอย่างนี้เลย
โอ้ตัวนี้ก็ เออไม่ธรรมดาครับเฮ้ย
จนนี่อ่ะใช่
สวย โอ้เจนนี่
จนนี่อ่ะ
อืม นี่ทีมงานเราล้อมจับ ขึ้นได้ไหมนะดูนี่
ได้
ตัวนี้ก็ติดโล่แล้ว
รู้ว่ารู้ว่า
ครับตัวนี้ช่วย อู้ยังยังปลา นี่ครับท่านผู้ชมพรานเสรีพรานด้วงพรานอ้นล้อมจับด้วยละม่อม
สวยมากสวยมาก นี่จนนี่ ไอ้ยา
อืม
หมดได้ไหมวะ ตัว
พรานด้วงอ๋อยัง
เรื่องปลาหม้อต้องร่างตัว
ยังเลย
ต้องคุย ผู้ต้องหาไปไหนไม่รอด
อือหือ
ล้อมจับไว้หมดแล้ว
แต่ทุกก็ต้องวิทย์ขึ้นอย่างเดียวนะ
เออ มันลอยเลยมันลอยมันลอยมันไม่ค่อยได้
โอ้โหโอ้โหโอ้ โหโอ้โห เนี่ยท่านผู้ชม
แม่มึงมึงจมอยู่
ดูไปตายนี่
แม่
ทาง
ข้าวตกใจเวงมาแล้วนี่
ทางลิงมันไม่อยู่แล้วนี่นะ อยู่จันจันนะ เม็ดเลย
โอ้ท่านผู้ชม ขาวจุโลเลย มันถูกเลยถูกปลาปลาควัด เฮ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูตัวใหญ่ๆอีกครับ นี่ฮะ
ถึงมันเต้าเหรอ
ขาวจุโลเลย ตัวใหญ่พี่น้อง
เต้าว่าดำปลาเดียว
เลย
สวย